สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพายทองเงินนะคะ
โอ้ มือยกเกือบถูกตาพ่อเลยครับผม <laughs> นะครับผมวันนี้ก็มี พัสดุส่งมาให้นะครับผมก็เป็นของ
คุณ
คุณแม่ปลานะครับผม FC บัวบานนะครับผม เดี๋ยวนี้เราก็มาลุ้นกันอีกวันหนึ่งนะครับผมว่า จะมีอะไรอยู่ข้างในนะครับผมอ๋อ พี่บอมเปิดดิอยากเปิดนะ
เปิดเป็นไหม
ให้น้องเปิดครับวันนี้นะปิดไหม ไม่ให้เปิดมึง จะเกะได้ไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
โอ้วันนี้คงจะเปิด
วันนี้น้องคิมออมจะมาเปิดกล่องของฝากเองเลยค่ะ
ได้ไหมเนาะวันนี้ครับผมนี่ดูครับคุณแกะของเรา พ่อแกะดีกว่า ถ้าน้องให้น้องเปิดคงจะมืดพอดีครับผม
แม่วันจันทร์อยากจะมาเปิดด้วยค่ะ มาลุ้นของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้
เก็บไว้ตรงรูค่ะ
จะเป็นอะไรนะคะที่ท่านส่งมาให้
อย่าลุ้นอย่าลุ้นอย่าออม ลุ้นนะ ลุ้นแล้วลุ้นอีกครับผม
ลุ้นแล้วลุ้นอีกคุณพ่อก็แกะยังไม่เสร็จนะคะ
โอ้ย
ดูจะหมุนตามกล้อง จะหมุนตามกล่องแล้วค่ะคิมออม
อ๋อ
แทมแทม
อะไรครับนี่ ขนม
สาหร่ายค่ะ
โอ้โห้
โอ สาหร่ายสองกล่องเลยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
สาหร่าย
คิมออมชอบใจเลยนะคะขอบคุณนะคะ
คะแนนออนอะไรเตอร์ออนทลิกเนี่ยมาออนทลิกละ วันนี้ออนทลิกอย่างไร อะไรครับคุณบอม
อันนี้ปลาไปแค่ไหน
โอ้ ปลาทูมันนะครับผมโอ้สุดยอดเลยครับนี่ ทูมันนะครับปลาทูมันครับ
โอ้โหค่ะ
สองถุงนะคะ
ทูมันนะครับผม โอ้3ห่อเลยครับผม กินได้เป็นเดือนเลยนะครับนี่
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ เป็นอาหารทะเลครับผมนี่ กับข้าวตอนเย็นนะครับวันนี้ นี่ครับผม นี่
คุณนะคะ
หรือจะย่างก็ได้ครับผม
FC
ห
อยากเข้ากล้องด้วย
โอ้
รือจะตำปนก็ได้ครับพี่น้องตำปน
ออกมาก่อน โอ้ยค่ะ
อยากออกกล้องน้ำครับผมน้องมา
เอาแบบซี่ อ่ะ
นั่น นี่ครับตำปนกินกับแซ่บครับพี่น้อง ตำปนเจียวผักครับผม ว่าคาเล่นทุนี้จะกินแต่ หมูไผ่กินแต่เป็นผักครับผมลดไขมันกินปลากับผักหลายๆครับพี่น้องว่าเป็น ไขมันในเส้นเลือดครับผม โอ้ปลาทูมันครับพี่น้องนี่ครับเบิ้งเพิ่นเบิ้งนี่
ดู โอ้ค่ะ เยอะมากนะคะ
หลายครับผม
ขอบคุณค่ะ
น่าจะเป็น กิโลหนึ่งหรือ2 กิโลนี่แหละครับผมประมาณ1 กิโลหรือ2 กิโลครับอันนี้ก็ ให้เป็นถุงละโลครับผมนี่ ถุงละโล3 ถุงนะครับผม ขอขอบคุณคุณ แม่ปลานะครับผม FC บัวบานมากเลยนะครับผมที่ส่งของดีๆมาให้นะครับผม ก็ ขอขอบพระคุณไปยังคุณแม่ปลานะครับผม FC บัวบานนะครับผมก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากนะครับผม ก็ขออวยพรให้ท่านนะครับผมจะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับผมทำมาค้าขายขอให้ร่ำให้รวยนะครับผมคิดสิ่งใดก็สมมุ่งมั่นปรารถนาเงินไหลนองทองไหลมา กินไม่ไหวใช้ไม่หมดนะครับผมขอบพระคุณมากครับผม ตอนเช้านะครับก็พาครอบครัวนะครับผมมา รอใส่บาตรนะครับพระคุณเจ้าที่ สนามการบินไทยนะครับผม วันนี้ก็มีอาหารนะครับผมมี กล้วยนะครับมี อะไรเป็นปลา ทะเลครับที่คุณ แม่ปลา FC บัวบานส่งมาให้นะครับ แล้วก็ เอามา ใส่บาตรนะครับวันนี้พระคุณเจ้าก็ เดินบิณฑบาตมาถึงที่รถของเราแล้วนะครับผมวันนี้ก็มี2 รูปนะครับผม ไปพระคุณเจ้าก็จะให้พรนะครับผม กรวดน้ำให้กับพ่อใหญ่นะครับผม บุญกุศลที่ลูกหลานได้ทำในวันนี้ก็ ขออุทิศให้กับ พ่อใหญ่พลายทองเงินนะครับผมแล้วก็พลายคำเสนนะครับผม
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธรรมาวัฏอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุสาธุ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ซีทุกท่านนะครับผม รับชมกันพอสมควรนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม